รางวัลโนเบลจะไปประกาศที่สวีเดน
ค่ะ
ยกเว้นรางวัลสาขาสันติภาพจะประกาศในนอร์เวย์และทุกครั้งที่ประกาศก็จะฮือฮาทุกปีนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ล่าสุดผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพก็คือประธานาธิบดีฮวน มิเกล ซานโตสของโคลอมเบียนี่แหละครับซึ่งสาเหตุที่เขาได้รับก็มาจากการลงนามข้อตกลงสันติภาพกับกลุ่มกบฏฟาร์กเพื่อยุติการสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานถึง ห้าสิบสอง ปีซึ่งตัวนายซานโตสจะเดินทางไปรับรางวัลโนเบล
President
แล้วก็เงินรางวัลมูลค่า
Manuel Santos
สามสิบเอ็ด ล้านบาทที่กรุงออสโล
resolute efforts
สิบธันวาคมนี้
to bring country's more than fifty-year-long civil.
รางวัลโนเบล สันติภาพปีนี้ทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรแหละครับแม้ว่าทางโคลอมเบียจะพยายามไปสร้างเรื่องของสันติภาพภายในประเทศแต่ว่าอย่างล่าสุดที่ผ่านมาชาวโคลอมเบียส่วนใหญ่ก็ลงประชามติคัดค้านข้อตกลงระหว่างรัฐบาลกับกบฏฟาร์กด้วยนะครับและปีนี้สาขาสันติภาพมีทั้งบุคคลมีทั้งองค์กรที่เสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ สามร้อยเจ็ดสิบหก รายแล้วก็เป็นของฮวน
ค่ะ
มิเกล ซานโตสแห่งโคลอมเบียสาขาถัดไป สิบ ตุลาคมนะครับต้องไปดูสาขาเศรษฐศาสตร์ส่วน สิบสาม ตุลาคมคือสาขาวรรณกรรมติดตามกับ นาว ยี่สิบหก ครับ